456 Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Star New เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย AMB ไทย 168 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันเกมกระปอมเนาะครับพี่น้องเนาะทุน 8,000 นะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100 เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 7,500 ลุยครับผม ก็มาเล่นเกมอันเกมกระปอมนะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีย้ำเซาเนาะครับเนาะ กับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับผมนะ ช่วงนี้ขี้ข้านเปลี่ยนค่ายครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผมกับเกมกระปอมนะครับผม ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แตกหนัก เอื้อนวางสั่นได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าว่าเวลาไม่แตกนะครับก็เกลือเน้นๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ สปีดไหลแห่งดีครับผม เสียงแหบเสียงแห้งจังไหนก็ขออภัยทีเด้อนะครับผมนะ ก็วิญญาณยังไม่ทันเข่าล่างครับพี่น้องเอ้ย ไป ทัวร์คาราโอเกะมาก็เรียบร้อยดีนะครับผมเสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> เอาไปกันเลยๆครับผมเฮ้ยสวยงามกับความเขียวๆกับความเขียวๆ บังไงยังไม่ทันมาครับผม รอบังใหญ่รอบังใหญ่นะครับได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับสปินก็ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็พอได้แบบ ถูๆไถๆไปก่อนครับพี่น้องเอ้ย เพิ่มตัวคูณหลายๆนะครับผม ตัวคูณ9รอเต็มเคียงนะครับผม มาแล้วก็แพะมีต่อไปเตียนไม่เลยโอ้ยได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ เอาละครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะโตคูณกันได้ที่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับผมนะไปกันเรื่อยๆสนะ <laughs> สปินมาเรื่อยๆก็ไปกันเรื่อยๆสเลียวนะครับผม ตอนนี้ก็ได้มา 2,300 อยู่เลยนะครับผมนะ แตกแบบพอๆเพี้ยๆนี่แหละก็ได้เอ้าเพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้คูณ13แล้วละหนักๆเน้นๆ <laughs> ลิ้นรัวแล้ว <laughs> สงสัยอยากจะถอนละมั้งนะครับผมนะลิ้นรัวจังสีนะครับผม ได้เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ ว่าคูณ15เอาเต็มเชียงให้ข่อยเนี้ยรอเอาบังปักเข้าไปนะครับพี่ต่อพี่เตียนไม่เอ่ยเฮ้ยบาลงเอฟก็สิครับผมบีไม่เอ่ยเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่มาจนได้นะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะในที่สุดบังใหญ่ก็มาจนได้นะครับผม เอาละพี่น้องเอ้ยต่อจากนี้นี่กำไรเน้นๆครับผม เอาได้เพิ่มอีก2สปินนะครับผมโอ้ยคูณหนักๆเน้นๆบาทที่นี่เอา กระป๋อมสีเขียวๆแตกให้จักบังเลยนะครับผม เสียงเหียบอีหลีเลยพี่น้องช่วงนี้ จักกะอีหยังนะครับผมหมุนอุ้ยปุ้ย คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับผม คูณ20รอเต็มเคียงนะครับผม แพ้โอ้ยนอเหือ เตียกบางยังไงเห็นเนี่ยก็บ่ได้เนาะเตียกมีอย่างปัวๆเปียๆนะครับผม ได้เพิ่มอีก1สปินนะครับเอาละ คูณ22รอเต็มเคียง แพ้โอ้ยนอเหือ เรียบร้อยนะครับผมรางวัลน้อยๆเตียกนะครับเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับ รางวัลก้อนตัวนะครับผมนะ คูณ23ครับพี่น้องเอ้ย แพ้โอ้ยเนาะ เตียกบางยังไงเห็นเนี้ยนะครับผม เตียกยังบัวๆเปียๆอยู่เนาะเฮือ สปินมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เบิ้งพี่น้องเบิ้งคูณเปียงคูณ25มา เอาคูณเข้าไปครับผม ถ้ายังบ่แตกก็คูณเข้าไป คูณเข้าไปอีกครับผม อย่าบอกเลยว่าจบ15,000เมีย ได้เพิ่มอีก2สปินครับผมเอา ไปเรื่อยๆแล้วบาทที่นี่ คูณกันหนักๆเน้นๆนะครับถ้าเขาซอดใหญ่นี่มีแตกหลายร้อยเท่าอ่ะครับผม มีแตกเป็นพันเท่าอ่ะ <laughs> บอกได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับผมรางวัลน้อยๆนะครับ เอาบางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับโอ้ยไม่ดุดันเลยนะครับผมนะ มันต้องดุดันไม่เกรงใจใครจังสี่นะแม่เนาะ ได้เพิ่มอีก1สปินนะครับ คูณ30แล้วละบาทที่นี่เอาใส่งั้นเนี่ย ได้เพิ่มอีก1สปินนะครับคูณเข้าไปครับผม ถ้ายังไม่พอใจก็คูณเข้าไปสักตัว แพ้โอ้ยนอเฮือ ได้เพิ่มอีก1สปินนะ <laughs> อีหยังวะ คูณ32แล้วคูณหนักๆเน้นๆแหมเอ้ย คิว3คิว3คิว3มาสวยก็เอฟก็สิครับผมนี่เลยบักเข้าไปเดี๋ยวมีต่อมีแตนเลย เรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับผมเอาบางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ซอสยิงใหญ่จังสี่ในแม่นะครับผม คูณ33ว่ายังไง แพ้มีต่อมีเตียนไม่เลยโอ้ยเบิดละครับพี่น้อง โอเคนะครับผมนะก็จบไปที่ 39,000นะครับก็390กว่าเท่าเนาะก็ถือว่าแตกหลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเกมกระปอมเนาะครับพี่น้องเนาะทุน 8,000 นะครับก็จบไป 39,000 แบบเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ พอซะแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยแตกหลายปานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็พากันแยกย้ายกันเหมือนเดิมเท่านั้นแล้วนะครับป้ายเอาข้ามุย